ถึงเรื่องของทีมหมอนทองเจดก็ซัดเลย
อ๋อเจตเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับเรื่องของหมอนทองเนี่ยจริงๆแล้ว ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในทางการเมืองนะครับเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กที่บริสุทธิ์แต่ว่าทำไปตามการชักนำของผู้ใหญ่นักการเมืองท้องถิ่นหรือว่ากลุ่มบ้านใหญ่ในจังหวัดที่หวังผลทางการเมืองมากกว่าสุดท้ายทำให้น้องๆต้องกลายเป็นเหยื่อเกิดความเสียหายเปรียบเทียบกับสโมสรขนาดใหญ่อย่างทีมบุรีรัมย์เนี่ยยังระมัดระวังในการวางตัวไม่นำกีฬามาปะปนกับการเมืองแม้ว่าจะทำไปเพียงเล็กน้อยแต่ยังถูก I.O. ของฝั่งตรงข้ามโจมตีอย่างหนัก อาจารย์เจตบอกว่าขอให้ I.O. เนี่ยหยุดโจมตีเยาวชนนะครับเพราะพวกเขาเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอกครับหากต้องการโจมตีควรจะพุ่งเป้าไปที่ไอ้ตัวการหรือว่านักการเมืองที่อยู่เบื้องหลังและอย่านำกีฬามาปะปนกับการเมืองในทางสกปรกแบบนี้ควรทำทุกอย่างให้ใสสะอาดหาเสียงด้วยความรับผิดชอบเพื่อจะได้รับผิดชอบกับบ้านเมืองต่อไปได้นะครับเนี่ยแหละครับ
ใช่ซึ่งอันนี้แย่มากอะนะแย่มากคือ
แหมต้องหลวงพ่อโสธรแล้วล่ะอย่างนี้
เนื่องจากเด็กเหล่านี้อายุยังไม่ถึง18ด้วยซ้ำ
เขาไม่รู้เรื่องหรอก
แล้วอาจารย์สกลรู้เรื่องอาจารย์ก็แหม ก็อ้างว่าอะไรนะ
อาจารย์บอกว่าตอนแรกไม่รู้ว่าจะมีนักการเมืองไปขอทำอย่างนี้ อ้างว่าจะมาดูกันเฉยๆก็ให้ดูไปสุดท้ายปุ๊บไปขอก็ปฏิเสธไม่ได้
นะแต่ในคลิปนี้ก็เห็นอาจารย์แบบจี๊ดจ๊าดอยู่นะ
เป็นก็นั่นแหละ
ก็เห็นอาจารย์บอกให้ทำอย่างนั้นทำอย่างงู้นทำอย่างนี้นะ
เขาบอกเขาสั่งให้ทำ นะ
เขาสั่งให้ทำ
เขาว่าอย่างนั้นแต่เอาละผมว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยอย่าไปยุ่งกับเด็กนะครับเด็กไม่เกี่ยวหรอกครับแต่อาจารย์สกลนี่อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนั่นอีกเรื่องหนึ่งเพราะอาจารย์โตแล้ว
ไปยุ่งกับสกลไป และแหมอาจารย์เวลาเจอกันที่ช่อง7อะนะปรีมาหาเลยโอ้ยเป็นแฟน
อ๋อเหรอจริงอ่ะ
เป็นแฟนเป็นแฟนเป็นแฟนขณะที่เข้าห้องส่งไปแล้วอาจารย์สกลยังเดินมาดูฉันที่หน้าห้องส่งเลย
จริงอ่ะ
เป็นแฟนเป็นแฟนพี่ปองยังไงอะ
เป็นแฟนแล้วไป
ไปยอมให้เขาทำอย่างนี้ได้ไงเพราะพี่
ไปเห็นชอบไม่ได้
ปองบอกแล้วไงว่าบัตรเขียวให้กาสสภูมิใจไทยในพื้นที่ทั่วประเทศ
อืม
บัตรชมพูกาเบอร์37ขอให้ทุกคนประสบความ37เสร็จแล้วบัตรสีเหลืองไม่เห็นชอบ
อ่า
เอาสูตรนี้เธอสูตรยุทธมันเป็นยุทธศาสตร์ของเรา เราคือใช้พรรคเนี่ยให้ไปดำเนินการแก้ไขเปลี่ยนแปลงประเทศไทย
เราใช้
ให้มันดีกว่านี้
อืม
แล้วถ้าเขาไม่ทำเราก็ไปปากเปียกปากแฉะกับเขาไปเธอคิดว่าคนอย่างพี่ปองกลัวคุณอนุทินเนวินเหรอ เธอว่าคนอย่างพี่ปองเนี่ยไม่กล้าที่จะแบบตำหนิติเตียนคุณอนุทินคุณเนวินเหรอ
อย่ากังวลครับอย่ากังวลอย่ากังวลอย่ากังวล
น้อยไป น้อยไป น้อยไปถ้าพี่ปองยุทธศาสตร์แบบนี้แล้วเนี่ยแสดงว่าพี่ปองคิดแล้วว่าเขาเข้มแข็งที่สุดในยามนี้แล้ว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นต้องใช้คนที่เข้มแข็งที่สุดไปปราบส้มปราบแดงปราบเทาไปปราบแดงปราบส้มปราบเทาไปปราบส้มปราบแดงปราบเทาไปปราบคนพวกนี้แล้วพี่น้องทำได้ไหมล่ะ
ใช่ อืม
เราจะรักษาลูกหลานเราอะเราทำมา20 ปีแล้วอะทักษิณยังไม่ตายเลย
อืม
นี่ได้ยินว่ามีคนตั้งครรภ์อีกคนนึงแล้วเนี่ยไม่รู้ใครตั้งครรภ์
อีกแล้วเหรอ
ยังไม่รู้ไงว่าใคร
เอานึกว่าหยุดไปแล้วไม่พออีกเหรอ
มีคนถาม
<laughs> ตาย
บอกว่า บอกรู้เรื่องนี้ว่ามีลูกเขาคนหนึ่งตั้งครรภ์
โอ้
จริงเหรอ เขาจะเอาอะไรอ่ะ แต่เขาเงินเยอะนะเขาเลี้ยงได้เป็นคลอกนะ
ไม่คนพี่
เขาเงินเยอะ